สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ zoo ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปเดินทัวร์สวนสัตว์ผมว่าในสี่ร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สร้างอะไรไปบ้างและมีโซนไหนบ้างเริ่มจากด้านหน้าของเรานี่เลยอันนี้คือทางเข้าแรกของเราก็จะเป็นอาคารเล็กๆมีกระจกเป็นส่วนประกอบแล้วมีความธรรมชาตินิดหนึ่งส่วนด้านหน้าตรงทางเข้าเนี่ยก็จะมีซุ้มต้นไม้ดอกไม้อยู่ พอเดินลอดซุ้มแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราเจอนั่นก็คือร้านขายข้อมูลขายแผนที่ขายอารมณ์อะไรต่างๆที่มันจำเป็นจำเป็นอ่ะเดินมาหน่อยเนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นทางเข้ากรงนกยูงให้ทุกคนแต่ว่ากรงนี้เป็นกรงที่นักท่องเที่ยวชอบเดินผ่านไปยังโซนขายของผมปิดทางเข้าไว้ทางหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นเหมือนทุกคนอ่ะเป็นแค่ทางผ่านทดแทนได้แต่ว่าไม่สำคัญ เดินมาอีกนิดหนึ่งก็ได้เจอสัตว์กรงแรกของเรากรงนี้เป็นกรงของฮิปโปแคะหรือกรงของน้องมามาหมูเด้งนั่นเองก็จะเป็นกรงสัตว์ที่อยู่ในโดมจะมีทางยกระดับนิดนึงจะตกแต่งแบบธรรมชาติแบบโปร่งๆดูชุ่มชื้นแต่ว่าไม่รกจนเกินไปพอพื้นที่ในกรงเนี้ยจะมีแต่น้ำซะส่วนมากถ้ารวมของตกแต่งไปแล้วอะก็ดูเหมือนมีพื้นที่ค่อนข้างน้อยเลยผมว่าแบบเนี้ยโอเคแล้ว ก็พอเดินลงมาจากจุดดูสัตว์เมื่อกี้ฝั่งซ้ายมือที่เราเจอนั่นก็คือโซนเอเชียโซนนี้เป็นโซนแรกที่ผมได้สร้างเลยระหว่างทางเดินก็จะมีกำแพงของกรงนกยูงส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นที่ทำงานของพนักงานของเราโอ้โหเป็นไงพนักงานผมอยู่โคตรดีอยู่ในปราสาทด้วย แล้วเราก็ได้เดินจนมาถึงทางเข้าของกรงนกยูงกรงนี้เป็นกรงที่ผมเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปในกรงได้คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่งถ้าผมเปิดอีกทางเนี่ยคนนี้แทบจะติดกันเลยซึ่งกรงนี้ก็อยู่ในธีมของเอเชียอยู่ก็มีสิ่งก่อสร้างในโซนนี้เป็นที่พักพิงมีสะพานมีกำแพงแทนรั้วแล้วผมก็ตกแต่งต้นไม้ในโซนนี้เป็นต้นไผ่ส่วนใหญ่แล้วก็มีต้นเชอร์รี่สีชมพูด้วยแต่ผมอยากให้ทุกคนมโนว่าเป็นต้นซากุระก็แล้วกัน พอเดินออกมาจากกรงนกยูงแล้วเนี่ยก็ได้เจอโซนร้านค้าของเราก็จะมีห้องน้ำมีร้านขายของขายน้ำขายอาหารจะมีที่นั่งด้วยส่วนกลางเนี่ยเป็นรูปปั้นกวางยืนแอคอยู่บนโขดหิน พอเราเดินวนมาเรื่อยๆฝั่งซ้ายของเราจะเป็นทางไปโซนใหม่ซึ่งเนี้ยผมจะไม่พาไปดูเพราะมันจะเป็นการ spoil เนื้อหาใหม่ที่ยังไม่ได้ลงและถ้าเดินตรงไปเนี่ยก็จะเจอกรงน้องแพนด้าแต่ว่าผมจะไม่ไปทางนั้นเพราะผมอยากดูปราสาทของผมมากกว่าอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทางเนี้ยวิวข้างทางค่อนข้างดีเพราะฝั่งนั้นยังทำไม่เสร็จ พอเดินมาถึงทางแยกอีกแยกหนึ่งด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นโดมขนาดใหญ่มีรูปปั้นลิงกำลังจีบกันด้วย แล้วเราก็จะเดินมาต่อทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นกรงของแพนด้าซึ่งกรงนี้ผมได้ทำจุดดูไว้สองจุดก็จะตกแต่งเหมือนกรงนกยูงเลยแต่ดูแล้วจะมีความชุ่มชื้นน้อยกว่าจะมีความโปร่งโล่งกว่าด้วยให้ดูแล้วเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยอะ ส่วนด้านหลังของจุดดูแพนด้าจะเป็นจุดดูของนกฟลามิงโกมุมนี้ก็ได้เป็นมุมที่เห็นนกฟลามิงโกค่อนข้างชัดเพราะว่าอยู่สูงระดับหนึ่งเลยและที่นอนกับอาหารเสริมของน้องเนี่ยก็จะอยู่แถวๆนี้ด้วย และถ้าเราเดินตามทางมาหน่อยเนี่ยก็มีจุดดูที่สองซึ่งกรงของนกฟลามิงโกเนี่ยผมให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปดูได้ด้วยก็จะเป็นทางเดินกระจกที่เดินลอดผ่านหินที่มีน้ำตกตกลงมาซึ่งจุดดูเนี้ยก็สามารถเห็นนกค่อนข้างใกล้เลย พอเดินผ่านทางเมื่อสักครู่มาแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่โซนแอฟริกา ซึ่งในโซนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากหลักๆเลยก็จะมีหมู่บ้านแอฟริกาซึ่งก็เป็นที่พักของพนักงานของเราอีกแล้วแต่ว่าส่วนนี้ผมจะไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะก็เป็นหมู่บ้านที่มีทางเดินเป็นวงกลมตรงกลางก็เป็นสวนไม้นิดหน่อยมีรูปปั้นสิงโตอาร์ตอยู่ด้วยส่วนบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเลย พอออกจากหมู่บ้านแล้วเนี่ยผมพาทุกคนเดินขึ้นมาด้านบนซึ่งจุดนี้เป็นจุดดูสัตว์สองชนิด ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นจุดดูสิงโตซึ่งตรงนี้ผมพยายามทำให้เป็นเหมือน แต่มีการลดขนาดปรับเปลี่ยนรูปร่างนิดนึงให้มันเข้ากับความเป็นจริงมากกว่าเดิมเพราะถ้าทำให้เหมือนต้นฉบับเนี่ยบอกเลยว่ามันใหญ่มากเดินตามทางไปหน่อยหนึ่งก็มีจุดดูสิงโตอีกจุดหนึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เห็นสิงโตได้ชัดมากก็มีจุดให้อาหารมีของเล่นมีอะไรต่างๆอยู่ตรงหน้าผาด้วย แล้วจากจุดดูแรกเนี่ยถ้าเราหันหลังกลับมาก็จะเจอกรงฮิปโป ซึ่งกรงนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ถ้าเทียบกับจำนวนสัตว์ที่อยู่ในกรงนี้นะเพราะว่าขนาดโตเต็มวัยเนี่ยสามารถอยู่ได้แค่สี่ตัวเท่านั้นมันเลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นตัวน้องสักเท่าไหร่แต่ว่าเรามีจุดดูอีกจุดหนึ่งด้วยซึ่งจุดนี้จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่เลยแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่สัตว์มีจำนวนค่อนข้างน้อยมันเลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นตัวสัตว์สักเท่าไหร่แต่สำหรับผมผมคิดว่ากรงนี้มีจุดเด่นที่ภาพรวมมากกว่ามีระดับน้ำค่อนข้างหลายชั้นและมีทางที่เราสามารถเข้าไปดูฮิปโปข้างล่างได้ด้วย แล้วกลับมาแยกที่ลิงตี <coughs> แล้วกลับมาแยกที่ลิงจีบกันถ้าเราไม่เดินไปฝั่งซ้ายเป็นโซนแอฟริกาเนี่ยฝั่งขวาของเราก็จะเป็นทางเข้าโดมขนาดใหญ่แล้วเข้าสู่โซนป่าด้วยซึ่งโดมเนี้ยผมจำได้ว่าผมใช้เวลาทำค่อนข้างนานเพราะถ้าเป็นโดมอื่นเนี่ยมันก็คงแบบว่าทำให้มีกระจกแถวเดียวแล้วก็หมุนๆเอาแต่ว่าไอ้โดมเนี้ยมันเป็นโดมที่ดูดิมันไม่มีความสมมาตรเลยทุกคนผมไม่ต้องกระจกทีละชิ้นแล้วก็ไม้ทีละท่อนเนี่ยมาแปะๆเอาจนเป็นโดม พอเราเดินขึ้นบันไดแล้วเข้าโดมไว้เนี่ยตรงกลางโดมมันจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็จะเลี้ยงเต่าเป็นหลักด้วยเพราะเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องการที่พักพิงจำนวนแบบว่าเยอะมากๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ในโดมเนี่ยน่าจะเหมาะสุดแหละฝั่งซ้ายเลี้ยงเต่าชนิดหนึ่งส่วนฝั่งขวาก็อีกชนิดหนึ่งเหมือนกันเต่าที่อยู่ในกรงเนี้ยบอกเลยว่ามีอายุยืนยาวมากๆการตกแต่งในกรงสัตว์เนี่ยอาจจะดูโล่งๆไปหน่อยเพราะก่อนเนี้ยผมได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้แต่ว่าน้องมีความเครียดผมเลยปิดไปก่อนซึ่งในอนาคตอ่ะผมมีแผนว่าทำอีกนะ และถ้าออกจากโดมมาแล้วเดินตามทางมาเรื่อยๆฝั่งขวาของเราก็จะได้เจอกับกรงลิงอุรังอุตังบอร์เนียวซึ่งกรงนี้ก็อยู่ในโซนป่าเหมือนกันแต่ว่าจุดเนี้ยไม่ใช่จุดดูที่ดีที่สุดสำหรับผม เพราะฉะนั้นข้ามๆไปก่อนแล้วกัน พอเดินไปนิดหน่อยนึงก็จะมีทางแยกให้เราสองทางทางด้านซ้ายไปทางขึ้นโซนภูเขาส่วนถ้าตรงไปเนี่ยช่างมันก่อนแล้วกันเราขึ้นภูเขาก่อนพอเราเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีทางแยกให้เราสามทางทางฝั่งขวาสุดอะผมก็มีแผนว่าจะทำกรงสัตว์สักกรงนึงอยู่บนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีอะไรและถ้าเดินมาฝั่งซ้ายก็จะมีวิวน้ำตกมีหน้าผาแบบธรรมชาติแล้วก็มีตู้จัดแสดงสัตว์รายทางไปด้วย ส่วนทางขึ้นไปโซนลานค้าด้านบนเนี่ยก็จะมีตู้จัดแสดงสัตว์ตามทางเหมือนกันแล้วก็จะเป็นทางเลาะภูเขาไปเรื่อยๆ พอขึ้นมาจนสุดทางด้านซ้ายของเราก็เป็นร้านขายข้อมูลเป็นร้านค้าที่ต้องมีทุกโซนจริงๆส่วนด้านขวาก็มีตู้จัดแสดงสัตว์อีกชนิดหนึ่งสัตว์ในโซนภูเขาเนี่ยก็ในพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์เล็กๆที่อยู่ตู้จัดแสดงซะส่วนใหญ่พอพื้นที่ด้านบนเนี่ยมีค่อนข้างน้อยจะให้วางเป็นกรงสัตว์เลยอ่ะก็จะทำค่อนข้างยากเพราะมันจำกัดเรื่องพื้นที่จริงๆก็ทำได้นะแต่ต้องมีขนาดใหญ่กว่านี้ถ้าใช่มีขนาดเท่านี้แล้วทำกรงสัตว์อ่ะมันคงไม่สวยเท่านี้ถัดมาจากตู้จัดแสดงเนี่ยก็จะเป็นร้านขายของร้านขายหมวกกับร้านขายอาหาร และทางตรงกลางถ้าเดินลงมาเนี่ยก็จะมีพื้นที่นั่งสามารถมองวิวด้านล่างได้ แล้วถ้าเราเดินข้ามสะพานมาเนี่ยก็ได้เจอภูเขาลูกที่ใหญ่ที่สุดสำหรับโซนภูเขาแต่สำหรับผมอะลูกเนี้ยไม่ใช่ลูกที่ผมชอบที่สุด ส่วนภูเขาลูกนี้ก็จะคล้ายกับลูกเมื่อสักครู่เลยแต่ว่าจะมีห้องน้ำด้วยมีตู้จัดแสดงสัตว์ซึ่งตู้นี้ก็จะเลี้ยงงูถามว่าทำไมต้องเป็นงูซะส่วนใหญ่ก็เพราะว่างูเนี่ยมีอายุค่อนข้างยืนถ้าเทียบกับสัตว์ที่อยู่ในตู้จัดแสดงส่วนใหญ่นะ พอเดินขึ้นมาต่อได้เจอร้านกาแฟ และจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดสำหรับสวนสัตว์ของเราเลยณปัจจุบันแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวในห้าร้อยปีอ่ะก็จะมีจุดที่สูงกว่านี้ และถ้าเดินไปต่อเนี่ยจะมีทางที่สามารถไปต่อแต่ว่าทางเนี้ยผมจะไม่เปิดทางท่องเที่ยวเข้าไปเพราะเป็นโซนทำงานของพนักงานของเราอีกแล้วเป็นภูเขาลูกที่ผมชอบมากที่สุดเพราะมันเหมือนกับบ้านพักตากอากาศส่วนตัว หรือเมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินไปฝั่งซ้ายใช่ปะแล้วถ้าเดินตรงไปข้ามสะพานไปได้เจอกับกรงของน้องสล็อตหรือน้องแฟกของเรานั่นเอง ซึ่งกรงนี้ก็จะมีหินซะส่วนใหญ่แล้วก็มีพืชแค่เล็กน้อยเท่านั้นเพราะเป็นกรงหนึ่งที่แสงส่องไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่ผมเลยตกแต่งพืชค่อนข้างน้อย และถ้าเราเดินออกมาจากกรงเนี่ยจะมีทางขึ้นไปด้านบนไปยังเกาะกลาง ส่วนทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นทางเดินอีกโซนหนึ่งเอาจริงมันก็เป็นคนละโซนแหละแต่ผมตั้งให้เป็นโซนเดียวกันเพราะโซนสองโซนเนี้ยใช้พนักงานชุดเดียวกันส่วนตรงทางเดินสะพานเนี่ยเราก็มีโอกาสเห็นเสือจากัวว่ายน้ำเล่นด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าความรักของพวกเรานะอันนั้นคือไม่ใช่ไม่เห็นนะแต่ว่ามันไม่มี พอเดินลงมาเรื่อยก็จะมีจุดดูอีกจุดหนึ่งจุดนี้เราสามารถเห็นน้องค่อนข้างง่ายเลยในส่วนของกรงนี้ไฮไลท์เนี่ยก็น่าจะเป็นถ้ำของน้องแหละมั้งเพราะเป็นรูปคล้ายๆหัวเสือด้วยแต่มุมดูด้านล่างเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ต้องดูจากระยะไกลหรือว่ามุมสูงอ่ะถึงจะสวยกว่า และถ้าเราเดินต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าสวนสัตว์ของเราอีกทางหนึ่งและทางเข้าสวนสัตว์เนี่ยก็จะเป็นวิหารโบราณขนาดใหญ่ก็มีซากสิ่งก่อสร้างซากปรักหักพังรูปปั้นต่างๆก็จะตกแต่งมีพืชเลื้อยเยอะหน่อยให้ดูเหมือนกับว่ามันผ่านกาลเวลามาระดับหนึ่งแล้วก็มีซากอิฐซากหินซากรูปปั้นต่างๆอยู่ตามพื้นด้วย และส่วนปราสาทด้านข้างเนี่ยก็จะมีความผุพังและมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกว่าด้านในจะเป็นร้านขายอาหารร้านขายน้ำ แล้วถ้าเดินลงบันไดมาแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นพื้นที่โล่งอยู่แต่ว่าต่อไปเนี่ยผมมีแผนว่าทำเป็นกรงสัตว์ และในสุดทางเดินก็เป็นที่สำหรับไปขึ้นเรือจะเป็นเรือดูธรรมชาติซะส่วนใหญ่พอดูสัตว์มันก็ดูได้แต่ว่าสัตว์ส่วนใหญ่ในโซนเนี้ยจะใช้เวลาอยู่ในน้ำซะส่วนมากถ้าเรานั่งอยู่บนเรือดูจากระยะใกล้เนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมีแสงส่องกระทบน้ำด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากดูสัตว์เนี่ยผมมีจุดดูอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดที่สามารถดูสัตว์ได้จากใต้น้ำจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลยเพราะสัตว์ส่วนใหญ่ในโซนเนี้ยก็อยู่ในน้ำด้วย และเราก็ได้กลับมาที่แยกเดิม เป็นแยกที่มีลิงจีบกัน ถ้าเราไม่เดินขึ้นสะพานไป ถ้าเลือกที่เดินตรงมา ก็จะมีจุดดูอีกจุดหนึ่งสำหรับกรงลิงอุรังอุตัง จุดนี้เป็นจุดที่ผมวางแผนให้เป็นจุดดูตั้งแต่แรก เพราะจากจุดนี้เราสามารถมองได้ทุกมุมของกรงลิงเลย ไม่ว่าจะเป็นที่นอนของลิง จุดที่ลิงเล่น หรือเนินดินด้านบน ซึ่งกรงลิงเนี่ยก็อยู่ในโซนป่า ก็จะมีการตกแต่งธรรมชาติให้ดูทึบๆหน่อย ถ้ามองจากด้านล่างเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความทึบสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีความทึบระดับหนึ่งเลย ถ้าเราเดินพ้นกรงลิงมาแล้ว ก็จะมีทางอีกทางหนึ่ง ทางนี้เป็นทางเข้าโซนร้านค้าของโซนป่า สิ่งก่อสร้างในโซนเนี้ยก็จะมีความ modern ที่เข้าได้กับธรรมชาติ มีความร่มรื่น มีแม่น้ำอยู่ด้านข้างด้วย แล้วก็เป็นโซนหนึ่งที่ผมยังตกแต่งไม่เสร็จ จะบอกว่าทุกโซนเลยก็ว่าได้ เพราะผมอยากจะกลับไปตกแต่งซ้ำอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ ก็จะเหมือนโซนร้านค้าอื่นจะมีร้านขายของ ร้านขายอาหาร มีห้องน้ำ มีที่นั่งอะไรประมาณนั้นแหละ และสุดท้ายนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสวนสัตว์ของเรา ก็จะมีอยู่โซนหนึ่งที่ผมไม่สามารถพาไปดูได้ เพราะเป็นการ spoil เนื้อหา ก็อย่าลืมนะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกัน